ตังเต็ม channel สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตังเต็ม channel จะไปเซ็นทรัลนครปฐม
นะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วไปกันเลยปึ๊บแล้วก็มาถึงเซ็นทรัลนครปฐมแล้ว
โอ้ใหญ่ไหม ครั้งแรกนะคะเซ็นทรัล
ไปเดิน
เรามาครั้งแรก
เห็นยังเห็นอะไรลูก เห็นตัวอะไร
หมี
หมีเหรอ น้ำตังเห็นตัวอะไร หมีอยู่ไหน ไปจับหมีดูดิ ไปจับหมีดูดิ
ไม่ ไม่หาพี่หมี ไปตรงนู้นก็ได้
พี่ตัง
ขึ้นรถไฟหรือเล่นของเล่น พ่อจะขึ้นรถไฟหรือเล่นของเล่น
เล่นกันไหนก็ได้ป่ะ ป่ะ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  นี่เล่นอันนี้ก็ได้ลูก หนูข้ามไปทางนู้น ข้ามไปทางนู้น แล้วมุดมา เดินมา จับ
อยากเล่นอันเนี้ย
ไป ไป ขึ้นไม่ได้ พี่ตังเอาให้น้องเอาลงก่อน พี่ตังขึ้น พี่ตังขึ้น ขึ้น นั่งลง จับดีๆ ปีน ปีน ขึ้นเต็มขึ้นได้ไหม พี่ตังสไลเดอร์ จะเอาอะไร เอาอะไร
เอาอันนี้
อันไหนลูก
น้ำตังคะ
ไหน
อันนี้เหรอ นี่เหรอ โอ้เต็มเอานี่ไหมหน้ากากผี
หมุน หมุนเลยลูก หมุนเลย เออ หมุน หมุนทางไหน เออ หมุน หมุน เออ หมุนจนกว่ามันจะลงมา หมุน หมุนอีก
เฮ้ย
ตัวนี้ป่ะ
ได้ตัวนี้หนูอยากได้
เต็มเอาไหน
ใช่ไหม ตัวที่อยากได้ใช่ไหม
นี่หนูบอกว่าอยากได้สามตัวนี้
โอเค โอเคแล้วนะ ตาเต็มแล้ว โอเค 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 เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอาหมุนให้เขาหมุนเอง หมุน หมุน หมุน
ว้าว สไปเดอร์แมน
อ๋อ ได้สไปเดอร์แมนด้วย ได้ตัวมีไอ้นี่ด้วยนะ มันมีสองอย่างเนี่ย อ๋อ ได้ตัวใยแมงมุมด้วย เอ๊ะ ตัวนี้ โอเคไหม ไป ว้าว เต็มได้ตัวอะไร ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อยลูก ตัวอะไร บอกด้วยว่าตัวอะไร
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน โอเคไหนโชว์
แม่หนูชอบหนูไหมหนู
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอา ว้าว แล้วของนับตังค์อะลูกนับตังค์ ตังค์หนูได้อะไรอะโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ๋อของพี่ตังได้อันนี้ของพี่ต้าพี่ต้าได้อะไรของพี่ต้า พี่ต้าได้อะไร
แม่เมื่อไหร่จะไปกินข้าวอ่ะ
นี่ของพี่ต้าโอเค
แม่เมื่อไหร่หนูจะไปกินข้าว
ตัวอะไรลูก ตัวอะไร ตัวอะไรบอกก่อน ฮะ คิงคองเหรอ ตัวใหญ่นะ
นั่นแหละ
ไหนมีตัวอะไรมั่งบอกพ่อดิอย่าไปจับ <laughs> คิงคองตัวใหญ่เนาะ
โอ้ แมวกำดี
มีตัวอะไรมั่ง
เป็นตัวนี้จะ ตัวนี้ก็นั้น
โอ้โห
และคู่ล่างนั้น อะไร หิวอ่ะ หิว
หิวแล้วเหรอ ไปพ่อจะพาไปกินหนูจะกินอะไรบอกก่อน
กินไก่ KFC
KFC เหรอกินอะไรลูก
KFC
ไปยัง
ยัง
ไป ได้ ห้องน้ำสวยไหมลูก มาแล้วเต็ม ล้างล้างล้างตรงนี้ ล้างตรงนี้ ทำมือเข้าไป เออ โอเคพอแล้วนะคราวนี้ไป ไปเป่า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  <laughs> โอเค แห้งยัง แห้งแล้วไป แล้วเราจะกลับบ้านกันแล้ว
วันนี้ช่องตังเต็ม channel ก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตังเต็ม channel ด้วยนะบ๊ายบาย
ว่า ไปไหนให้พ่อไปไหน หันหน้ามาหันหน้ามา ไปแล้วไปแล้วนะอยู่นี่นะอยู่กับพี่หมีนะ ไปแล้ว